ย้อนมหากาพย์เพื่อนบ้านยึดบ้านอากูอ้างครอบครองปรปักษ์จนล่าสุดเรื่องนี้บานปลายมีผู้เสียชีวิตแล้วนะครับแล้วก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันในสังคมทุกคนครับเดี๋ยวเราพาไปไล่เรียงย้อนไทม์ไลน์มหากาพย์คดีดังกันหน่อยนะครับปมที่ทำให้เพื่อนบ้านยึดบ้านอากูพร้อมกับยื่นฟ้องอ้างใช้สิทธิ์ครอบครองปรปักษ์ก่อนที่อัยการเรียกฟังคำสั่งในคดีครับจากกรณีที่มีการพิพาทกันระหว่างเพื่อนบ้านที่ลักลอบเข้ามายึดบ้านแล้วก็อ้างกรรมสิทธิ์ครอบครองปรปักษ์พร้อมเปิดเป็นร้านขายไก่ทอดกับอากูนะครับพร้อมหลานชายและหลานสะใภ้ที่กลายเป็นคดีดังนะครับเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี้ยจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็มีรายงานว่าหนึ่งในเพื่อนบ้านที่อ้างครอบครองปรปักษ์นั้นตัดสินใจลาโลกนะครับย้อนเหตุการณ์ต่างๆให้ฟังหน่อยนะครับว่ากรณีพิพาทดังกล่าวเนี่ยมันมีความเป็นไปเป็นมากันยังไงบ้างนะครับจุดเริ่มต้นนะครับเรื่องนี้ทุกคนนะครับอ้างครอบครองปรปักษ์ไอ้เรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ฝั่งตรงกันข้ามของบ้านอากูเหมทัศน์เนี่ยอาสาเข้ามาตัดต้นไม้ให้ต่อมานะครับก็เริ่มใช้เป็นสถานที่เป็นที่จอดรถเอ่ยที่เก็บของที่ทำครัวกระทั่งต่อเติมบ้านอากูให้เชื่อมกับออฟฟิศส่วนตัวบริเวณข้างกันนะครับวันเวลานะครับทุกคน สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากูรวมถึงซันและอายหลานชายและหลานสะใภ้ออกมาแสดงตนว่าเป็นเจ้าของบ้านตัวจริงพร้อมกับเจรจากันโดยฝั่งเพื่อนบ้านอ้างว่าตนลงทุนเพื่อปรับเปลี่ยนสถานที่ให้ดีขึ้นเขาบอกว่าพยายามติดต่อขอเช่าซื้อแต่ก็ติดต่อไม่ได้สุดท้ายเพื่อนบ้านยอมถอยออกไปและก็ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเมื่อเพื่อนบ้านยอมถอยออกไปแล้วหลานเจ้าของบ้านจะเข้าไปเปลี่ยนกุญแจบ้านและล็อกบ้านแต่ก็กลับพบว่าเพื่อนบ้านได้ย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังดังกล่าวอีกแล้วทำให้ต้องมีการเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไอในการเจรจาดังกล่าวเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยยอมย้ายออกไปอีกรอบยอมย้ายไปแล้วนะฮะทุกคนแล้วก็มีการพยายามขอซื้อบ้านต่อจากเธออีกในราคาหนึ่งล้านบาทแต่ว่าเหลนเจ้าของบ้านยังคงยืนยันว่าไม่ขายบ้านนะครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกหก เพื่อนบ้านยื่นฟ้องในคดีแพ่งพร้อมอ้างว่าเป็นการครอบครองปรปักษ์นะครับแล้วก็วันที่ หก มกราคมปี หกเจ็ด ต้นปีนี้นะครับหลานเจ้าของบ้านได้หมายศาลหลังจากกลุ่มเพื่อนบ้านยื่นฟ้องในคดีแพ่งพร้อมกับอ้างว่าเป็นการครอบครองปรปักษ์จากนั้นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกเจ็ด ฝั่งอากูนะครับได้ยื่นฟ้องเพื่อนบ้านกลับเป็นการยื่นฟ้องแย้งและก็ฟ้องขับไล่ให้ออกจากพื้นที่มีการเปลี่ยนบ้านไปเป็นร้านขายไก่ทอดน้ำปลาด้วยทุกคนครับวันที่ แปด กุมภาพันธ์ปี หกเจ็ด นี่แหละครับหลานเจ้าของบ้านได้เข้าไปดูบ้านอีกครั้งหนึ่งก็เจอว่าเพื่อนบ้านมีการนำป้ายไวนิลเนี่ยอย่างภาพที่เห็นขายไก่ทอดน้ำปลามาติดไว้ที่บริเวณหน้าบ้านและเมื่อเข้าไปดูในบ้านนะครับก็พบวัตถุดิบทำอาหารเยอะแยะเลยวางอยู่ มีโต๊ะไว้คล้ายกับร้านอาหารตามสั่งด้วยนะครับนอกจากนี้เพื่อนบ้านก็ยังติดป้ายแสดงความเป็นเจ้าของข้อความว่าบ้านหลังนี้ข้าพเจ้าได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ตามกฎหมายบุคคลใดเข้ามากระทำการใดๆในบ้านและที่ดินบ้านหลังนี้ถือว่ามีความผิดฐานบุกรุกจึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันลงชื่อนามสกุลตัวเองต่อท้ายเอาไว้ด้วยโอ้โหเอาละครับพอหลังจากเรื่องนี้มาเนี่ยทำให้หลานเจ้าของบ้านก็เดินหน้านะครับลุยเอาบ้านคืนครับทุกคนคุณซันซึ่งเป็นหลานเจ้าของบ้านก็ได้นำเอกสารหลักฐานไปปรึกษากับพี่เดชาทนายจุกรูทนายเดชากิติวิทยานันท์เพื่อแจ้งความเพื่อนบ้านเพิ่มอีกหนึ่งสำนวนหลังจากที่เขาเคยแจ้งข้อกล่าวหาเอาไว้แล้วที่สน.โคกครามในสำนวนแรกเมื่อมกราคมปีหกหกทนายเดชาเนี่ยบอกนะครับว่าพร้อมออกมาวิจารณ์แล้วก็ยอมรับที่จะว่าความให้อีกฝ่ายสุดใจกล้าทำผิดกฎหมายรอบสองทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจยืนยันว่ามีหลักฐานที่ชัดเจนว่าเพื่อนบ้านเนี่ยครอบครองไม่ถึงสิบปีมันจะอ้างครอบครองปรปักษ์ไม่ได้นะวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ทนายเดชาเนี่ยส่งทนายกุ้งซึ่งเป็นทีมงานของทนายเดชาไปพร้อมกับนายซันเดินทางเข้าไปพบพนักงานสอบสวนไปที่สถานีตำรวจโคกขามนะครับเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้พร้อมกับขอกำลังตำรวจเข้าไปตัดกุญแจที่บ้านพิพาทและก็เก็บเป็นของกลางเป็นหลักฐานเมื่อไปถึงครับทุกคนพนักงานสอบสวนก็ถามว่ามีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าไม่มีบุคคลอื่นใดออกมาแสดงตัวมีเพียงแต่นายซันเท่านั้นจากนั้นเนี่ยช่างกุญแจก็ปีนเข้าไปในบ้านเพื่อตัดกุญแจนะครับเมื่อตัดเสร็จก็เข้าไปในบ้านก็พบข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์ทำครัวโต๊ะเก้าอี้และเฟอร์นิเจอร์รับแขกอยู่บางส่วนอยู่ด้านในบ้านด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับมีการปลดป้ายไวนิลไก่ตะเกียบทอดน้ำปลาออกแล้วก็นำแสดงข้อความเป็นเจ้าของบ้านนายซันขึ้นมาติดแทนมีข้อความระบุว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตหรือว่ากระทำการใดๆทั้งสิ้นหากฝ่าฝืนก็จะมีการดำเนินคดีกันต่อไปอ่าไปปลดของเขาออกแล้วก็เอาป้ายของตัวเองเนี่ยขึ้นไปติดแทนโอ้โหนี่ยังไม่จบนะครับเนี่ยวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ด พนักงานสอบสวนสภ.สน.โคกครามก็ได้นำตัวนางสาวศรีพันธ์พร้อมกับพวกห้าคนไปส่งสำนวนไปยังอัยการพิเศษคดีอาญามีนบุรีหนึ่งโดยมีความเห็นสั่งฟ้องข้อหาบุกรุกทำให้เสียทรัพย์และลักทรัพย์โดยทั้งหมดสวมแว่นตาดำแล้วก็หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้านะลงจากรถ เอส ยู วี สีดำรีบขึ้นไปด้านบนของอาคารเลยนะครับคุณซันพร้อมทนายความเนี่ยก็เดินทางมาพบกับพนักงานอัยการเพื่อยื่นคำร้องคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวนะครับให้เหตุผลว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยบุกรุกเข้ามาในบ้านตัวเองหลายครั้งเหลือเกินเพื่อครอบครองบ้านนะครับแล้วก็ครอบครองแล้วก็ไปฟ้องครอบครองปรปักษ์อีกเป็นพฤติการเหิมเกริม ไม่เกรงกลัวกฎหมายจึงอยากให้พนักงานอัยการไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับโอ้โหเรื่องราวนี้ก็เป็นข่าวอยู่หลายวันจนกระทั่งล่าสุด ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ด มีรายงานข่าวว่าเพื่อนบ้านที่เข้าไปยึดบ้านอากูเนี่ยเครียดจัดนะครับทุกคนตัดสินใจลาโลกแสดงความเสียใจด้วยก่อนที่ต่อมานะครับทุกคนทนายเดชาทนายของฝั่งอากูเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook บอกว่าผมได้แจ้งให้อากูทราบแล้วและอากูถึงกับช็อกแล้วก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับขอให้ผู้บุกรุกอโหสิกรรมจากทนายเดชาทุกคนครับทีนี้เนี่ยไปดูข้อกฎหมายการครอบครองปรปักษ์บ้างนะครับเป็นกฎหมายที่น่ารู้จะได้ไม่เสียทรัพย์การครอบครองปรปักษ์เนี่ยเดิมถูกตราขึ้นเพื่อให้มีผู้ที่มีที่ดินจำนวนมากหรือมีที่ดินแต่ไม่ได้ดูแลและปล่อยให้รกร้างเป็นที่น่าเสียดายหากมีผู้ต้องการที่ดินเข้ามาทำประโยชน์เป็นเวลานานกว่าสิบปีเจ้าของที่ดินก็ไม่ได้ทักท้วงหรือขับไล่ก็จะทำให้ผู้นั้นเนี่ยได้รับกรรมสิทธิ์ครอบครองปรปักษ์นะครับเนื่องจากกฎหมายต้องการให้ประชาชนใช้ที่ดินเพื่อทำประโยชน์นั่นเองแต่มันก็กลายเป็นประเด็นสะทกสะท้านประเด็นร้อนสะเทือนโซเชียลนะพบว่ามีกรณีคู่รักคู่หนึ่งเนี่ยเข้าไปพบว่าบ้านจัดสรรที่ได้รับของขวัญแต่งงานมีคนย้ายเข้าไปอยู่ไปต่อเติมบ้านจนผิดไปจากเดิมต่อมาไอ้ผู้บุกรุกเนี่ยก็บอกว่าอยากซื้อบ้านหลังนี้มานานแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครใครเป็นเจ้าของบ้านนะครับพร้อมกับยกเหตุผลเรื่องการครอบครองปรปักษ์ขึ้นมาทำให้หลายคนมีความสงสัยในการใช้กฎหมายการครอบครองปรปักษ์นี้นะครับไอ้ครอบครองปรปักษ์คืออะไรนักกฎหมายเขาก็บอกว่าการครอบครองปรปักษ์ก็คือข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์และมักจะก่อให้เกิดข้อพิพาทอยู่เสมอโดยการครอบครองปรปักษ์เนี่ยถูกบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามแปดสอง ระบุว่าบุคคลใดครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นไว้โดยสงบและโดยเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลาสิบปีถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลาห้าปีท่านว่าบุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์ดังนั้นเจ้าของบ้านและที่ดินควรพึงระวังไว้นะครับและตรวจตราทรัพย์สินของตัวเองอยู่เสมอเพราะถ้าเจ้าของปล่อยที่ดินหรือสังหาอสังหาทิ้งไว้เปล่าๆแม้จะมีโฉนดเป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าของอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าที่ดินของเราจะปลอดภัยนะครับไม่มีคนเข้ามาจับจองเป็นของตัวเองนะครับอ่ะทุกคนสุดท้ายหกข้อควรรู้ก่อนที่ที่ดินจะตกไปเป็นของคนอื่นหกข้อเท่านั้นนะครับหนึ่งการครอบครองปรปักษ์ต้องเป็นที่ดินที่มีเอกสิทธิ์เท่านั้นเช่นโฉนดนะครับสองหากเป็นผู้เช่าไม่ถือว่าเป็นการครอบครองปรปักษ์เพราะเป็นการทำสัญญาเช่าอาศัยหรือใช้ประโยชน์ในที่ดิน สาม การครอบครองปรปักษ์ต้องทำโดยเปิดเผยและสงบหรือเป็นการครอบครองที่ไม่ได้มีการข่มขู่ใช้กำลังหลอกลวงและไม่มีใครห่วงห้ามกีดกันในการแสดงความเป็นเจ้าของหรือฟ้องร้องขับไล่ สี่ ผู้ครอบครองปรปักษ์ครบ สิบ ปีได้กรรมสิทธิ์ที่ดินตามมาตรา หนึ่งสามแปดสอง แล้ว แม้ศาลจะยังไม่ได้มีคำสั่งว่าผู้ครอบครองได้กรรมสิทธิ์ หากมีบุคคลใดโต้แย้งสิทธิผู้ครอบครองเกี่ยวกับที่ดินดังกล่าว ผู้ครอบครองมีอำนาจฟ้องได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเพื่อความสมบูรณ์ในผลของกฎหมายควรดำเนินการร้องศาลเพื่อจะได้จดทะเบียนสิทธิ์นะครับ ห้า หากเจ้าของที่ดินอนุญาตให้ใช้ประโยชน์เป็นลายลักษณ์อักษรจะไม่ถือว่าเป็นการครอบครองปรปักษ์ หก ผู้ซื้อที่อยู่ระหว่างทำสัญญาซื้อขายไม่นับเป็นครอบครองปรปักษ์นะครับ ป้องกันไว้ก่อนเสียทรัพย์สินไปนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เรานำมาฝาก หก ข้อควรรู้นะครับ ทุกคนครับ การครอบครองปรปักษ์มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องควรรู้มากมายนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือนี่แหละที่อ่านไปเนี่ยหกข้อควรรู้ต้องท่องจำเอาไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาอีก เพราะว่ามันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเนี่ยปวดหัวจริงๆครับ
นี่นะครับของที่ระลึกทนายคู่ใจประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปีหนึ่งจะทำมาครั้งหนึ่งนะครับ แปดสิบเก้า บาท ชิ้นละ แปดสิบเก้า บาทนะครับ ส่งฟรี ถ้าใครอยากได้นะครับ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สาม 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 เก้า สาม หรือทักมาที่เพจทนายคู่ใจ เพจทนายคู่ใจของแท้ต้องมีเครื่องหมายถูกด้วยนะครับ มิจฉาชีพเยอะครับช่วงนี้ นี่นะครับพวงกุญแจเรามีทั้งหมด สี่ แบบนะครับ ถ้าใครอยากได้ครบทั้ง สี่ แบบเลยเนี่ย สองร้อยสามสิบเก้า บาทครับ ส่งฟรีครับ ได้ทั้งครบเซตเลย ข้างหลังเป็นที่เปิดขวด เอาไว้เปิดขวดน้ำอัดลมได้ ข้างหน้าก็จะเป็นโลโก้เบอร์โทรสแกนนะฮะ มีอะไรก็คิดถึงหน้ารณรงค์ไว้ครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูตามตามที่แอดมินขึ้นรูปเลยมันจะมีอยู่สี่สีสี่แบบนะครับ